สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ผมได้ แนะนำพระศิวลีชุดกรรมการแล้วนะครับวันนี้ก็จะมา แนะนำชุดแจกทานนะครับของ พระศิวลีรุ่นดวงมหาเศรษฐีนะครับแจกทานก็สร้างอยู่ที่ 1,999 องค์นะครับ รันหมายเลขก็0ถึง 1,999 องค์นี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ตองร้อยเอ็ดนะครับที่ได้ ส่งพระมาให้กระผมได้ ทำคลิปวิดีโอเพื่อที่จะเผยแผ่บารมี องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทร่วมกันนะครับ สำหรับ มวลสารนะครับของรุ่นแจกทานนะครับก็จะ มีเหล็กไหลที่หลวงปู่เก็บมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 ตะไบผงฟันขององค์หลวงปู่นะครับผงเล็บ ขององค์หลวงปู่ข้าวก้นบาทนะครับเกศาและก็เทียนชัยพุทธาภิเษก เทียนชัยในงานพุทธาภิเษกวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 นะครับที่พระธาตุพนม นะครับวันนี้ก็อยากจะนำมาแนะนำให้กับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราได้รู้จักนะครับ รวยล้านล้านนะครับด้านหลังก็มีการ รันหมายเลขด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น วัตถุมงคลที่ดีขององค์หลวงปู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะ แนะนำให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเรานะครับผมก็จะพยายาม ทำทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่หรือ รุ่นไหนๆนะครับของที่เป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับตามกำลังและก็ พี่ตองร้อยเอ็ดนะครับก็ส่งมาให้กระผมได้ทำคลิปวิดีโอ เรื่อยๆนะครับเพื่อร่วมกันเผยแผ่บารมีของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหรือ องค์หลวงปู่หินนะครับ เรามาส่องดูพร้อมๆกันนะครับ องค์พระศิวลีนะครับ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ยกย่องว่าท่านเป็นเอกในเรื่องของโชคลาภนะครับ ในวันนี้ก็ ศิษยานุศิษย์นะครับก็ได้มีโอกาสสร้างวัตถุมงคลที่เป็นองค์พระศิวลีและก็ได้พระเกจิอย่างหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทปลุกเสกนะครับยิ่งเพิ่มความ เข้มขลังนะครับให้กับรุ่นนี้ ก็อยากจะนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราได้รู้จักนะครับ มาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวยัน นะครับแล้วก็รวยล้านล้าน แล้วก็มีคำว่าศิลานะครับศิลาก็คือองค์หลวงปู่หินหรือองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับที่เรารู้จักและก็มีการรันหมายเลขนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็รันหมายเลขที่0ถึง 1999 นะครับ เป็นพระดีที่เด่นในเรื่องของโชคลาภที่ผมอยากจะนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราได้รู้จักนะครับ วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ก็ดีทุกรุ่น นะครับหลวงปู่ก็เน้นย้ำว่าให้ พวกเราปฏิบัติตัวดีด้วยนะครับอยู่ใน ศีลนะครับรักษาศีลภาวนา สวดมนต์นะครับ วัตถุมงคลของท่านก็จะ ดีขึ้นอีกเป็นร้อยๆเท่านะครับองค์หลวงปู่ ได้บอกพวกเราให้ปฏิบัติ เพื่อที่เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี นะครับรักษาศีล ภาวนาตลอดจนการสวดมนต์ไหว้พระนะครับ ถ้าอยากได้อะไรก็ขอ องค์พระศิวลีได้เลยนะครับหลวงปู่บอกว่าก็จะ มีความเข้มขลัง เป็นร้อยๆเท่านะครับถ้าเราปฏิบัติตัวดีแล้ว วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ก็จะยิ่งเข้มขลังนะครับ มาดูขอบกันนะครับ นะครับนี่ก็คือพระสิวลีรุ่นดวงมหาเศรษฐีนะครับเป็นแจกทานนะครับ องค์นี้ก็จะ แจกทานก็มีการสร้างที่ 1999 องค์นะครับรันหมายเลขตั้งแต่ 0 ถึง 1999 นะครับ ก็นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราได้รู้จักนะครับผมก็จะพยายามทำทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีขององค์หลวงปู่นะครับถ้าเป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ผมก็จะทำให้ทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้ไป พร้อมๆกันนะครับก็พยายาม หาวัตถุมงคลดีๆมา แนะนำนะครับวัตถุมงคลที่องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทปลุกเสกมาแนะนำให้กับพี่น้องให้กับเพื่อนๆ ที่ติดตามช่องของเรานะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับที่ได้นำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ